สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับเซียนหมีขยี้บอลนะครับประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับค่ำคืนนี้ก็มีของดีที่เด็ดมาฝากกันเช่นเคยครับ ก่อนจะเข้าเรื่องกันนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์กันก่อนเลยนะครับว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชื่นชอบกลุ่มของเรานะครับก็สามารถเข้ามาร่วมกันได้เลยนะครับกับ แอท เซียนหมีเก้าแปดนะครับหรือว่าตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับมีของดีมานำเสนอกันแบบเพียบๆครับและที่สำคัญนะฮะเรามีแจกเสื้อบอลลิขสิทธิ์แท้นะครับประจำฤดูกาลใหม่นี้เลยนะครับใครที่สนใจก็คลิกกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเฟียนูร์ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับทีมแชมป์จาก บุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับผลงานล่าสุดนะครับเฟียนูร์ดเสมอกับกูนิงเกนมาสองประตูต่อสองนะครับก็เสมอสองจากสามเกมหลังเลยนะครับสี่นัดนะครับเก็บมาหกคะแนนนะฮะตอนนี้รั้งอันดับเจ็ดของตารางเอเรดิวิซีฮอลแลนด์นะครับ ขณะที่เลเวอร์คูเซ่นนะครับเกมล่าสุดนี่แก้ตัวจากความปราชัยนัดแรกของฤดูกาลในเกมกับไลป์ซิกได้นะครับด้วยการถล่มฮอฟเฟนไฮม์ไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับก็เท่ากับว่าสามเกมเก็บมาหกคะแนนนะครับตอนนี้รั้งอันดับห้าของตารางบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่เฟียนูร์ดกันก่อนนะครับภายใต้การคุมทีมของไบรอันพิสเก้นะครับวันนี้ก็จะไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บทั้งเคลวินสเต็งนะครับอูโกบวยโนควีวินซี่ฮาร์ตมันนะครับ ขณะเดียวกันนะครับก็จะได้ตัวรามิสเซรูกี้นะครับมิดฟิลด์ชาวแอลจีเรียในพ้นโทษแบนในเกมลีกกลับมาพร้อมเป็นตัวเลือกด้วยนะครับขณะที่แกนอตทราวเนอร์นะครับกองหลังชาวออสเตรียเนี่ยก็ฟิตกลับมาเป็นสำรองได้ในเกมก่อนก็มีลุ้นที่จะสลับมาออกสตาร์ทในเกมนี้ได้เหมือนกันนะครับ ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับก็จะมีติมอนเวเลรอยเตอร์นะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับแนวรับประกอบไปด้วยจอร์แดนโลตอมบ้านะครับโทมัสบีเลนดาวิดฮันโคแล้วก็ไกส์เมานะครับส่วนแดนกลางครับก็จะมีกีไวเซซีเอลนะครับควินเทนทิมเบอร์นะครับกลุ่มเกมร่วมกันนะฮะโดยที่แนวรุกครับก็จะมีบาทนีออยคอปนะฮะเอ่อคริสเกวิงนาเช่นะครับแล้วก็อีกอไปเซานะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าตัวความหวังนะครับก็จะฝากเอาไว้ที่ซานติอาโกโกเมส หัวหอกทีมชาติเม็กซิโกนั่นเองนะครับ ด้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับภายใต้การคุมทีมของชาเบียลอนโซนะครับก็ไม่มีปัญหาเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนแต่อย่างใดนะครับก็วันนี้นะฮะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับจะสลับให้มาเตชโควานะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูแล้วครับแนวรับนะฮะก็จะสลับให้โนดีมาดูเก้นะครับมาเล่นเป็นหนึ่งในสามเซนเตอร์แทนที่ของเปียโรอินชาปีนะครับเช่นเดียวกันกับทางด้านของเชอร์มี่ฟิมปงนะครับที่เป็นสำรองในเกมก่อนนะฮะวันนี้จะได้สลับมาเล่นเป็นตัวจริงนะครับประสานงานในแดนกลางกับกรานิตชาก้าโรเบิร์ตอันดิตแล้วก็อเล็กซ์กีมาโดนะครับโดยที่ ตัวทำเกมนะครับจะส่งให้หมักแตงเตอร์เย่นะครับแล้วก็โฟเรียนเวียสนะครับทำเกมสนับสนุนวิกเตอร์โบนิเฟสนะฮะอันนี้ก็เป็นหัวหอกจอมแกร่งจอมถล่มตะข่ายนะครับที่ปลดล็อกยิงประตูแรกในซีซั่นนี้ได้แล้วในเกมกับฮอฟเฟนไฮม์นะครับซึ่งเกมนั้นเขาทำไปสองประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ด้วยนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับคู่นี้เนี่ยไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับก็เฟยนูร์ดเนี่ยนะฮะเป็นบอลบุกธรรมชาติอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นทีมที่เกมรับไม่ดีด้วยนะครับนัดที่แล้วเนี่ยนำไปก่อนสองประตูแต่ว่าโดนตีเสมอนะครับนั่นก็เท่ากับว่ามีช่องให้เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยได้เจาะเข้าไปอย่างแน่นอนแหละครับด้านทีมห้างยาเก็บชัยชนะเรียกความมั่นใจกลับมาได้ในเกมก่อนนะครับเกมรุกยังดุดันครับมองว่าจะสามารถบุกมาใช้เกรดบอลที่เหนือกว่านะครับเอาชนะไปได้ในที่สุดนะครับคู่นี้เชียร์ที่เลเวอร์คูเซ่นครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ คู่ต่อมานะครับเป็นการเจอกันระหว่างเซเวนาสเวสดากับทางของเบนฟิก้านั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับเซเวนาสเวสดาเอาชนะนาเปรดักมาสองประตูต่อศูนย์นะครับเป็นการชนะสามเกมติดต่อกันในทุกรายการแล้วนะครับแล้วก็ชนะมาสี่จากห้าเกมหลังเลยนะครับปัจจุบันรั้งอันดับเจ็ดของตารางซุปเปอร์ลีกเซอร์เบียนะครับ ด้านเบนฟิก้านะครับเกมล่าสุดถล่มซานตาคาร่ามาสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นการชนะนัดที่สามในรอบสี่เกมหลังแบบที่ไม่แพ้ใครนะครับห้านัดซีซั่นนี้เก็บมาสิบคะแนนนะครับปัจจุบันรั้งอันดับห้าของตารางซุปเปอร์ลีกโปรตุเกสนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่เซเวนาสเวสดากันก่อนนะครับวาลาดามิโลเยวิชนะครับก็จะไม่มีมิลอสเดเกเนกนะครับอันนี้ก็เป็นผู้เล่นบาดเจ็บเพียงคนเดียวที่ทีมมีอยู่ในตอนนี้นะครับ การจัดทัพในเกมนี้ครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับก็จะสลับมาให้มาโกอิลิชนะครับรับสัมปทานในเกมฟุตบอลถ้วยเฝ้าเสานะครับแนวรับนะครับมีออกเยนมิโมวิชนะครับวาน่าเดอคูซิตนะครับนาเซอร์ชิก้าแล้วก็โซยองวูนะครับ แดนกลางครับส่งให้ราเดครูนิชครับคุมเกมกับทิมี่เอลสนิกนะฮะส่วนแนวรุกครับประกอบไปด้วยซีลาร์ดเอ็มวุมปูนะครับมิโกอิวานิชแล้วก็ปีเตอร์โอลายินกานะครับโดยที่กองหน้าตัวเป้าฝากความหวังเอาไว้ที่บรูโน่ดัวเต้นั่นเองนะครับ ด้านเบนฟิก้านะครับของบูโน่ลาชนะฮะก็วันนี้เนี่ยจะไม่มีเรนาโตซานเชสยานิคลาสบาเต้นะครับติอาโกกูเวยาแล้วก็เฟดดิกอัลสเนอร์สนะครับที่มีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บทั้งหมดนะครับ การจัดทัพนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับเบนฟิก้าก็จะให้อนาโตลีตรูบินนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับแนวรับประกอบด้วยอเล็กซานเดอร์บาร์นะครับนิโคลัสโอตาเมนดีอันโตนิโอซิลวาแล้วก็อัลบาโรเฟนันเดสนะครับส่วนแดนกลางนะครับก็เตรียมที่จะเรียกให้เลอันโดรบาเรโรนะครับกลับมาเป็นตัวจริงคุมเกมกับฟอเรนติโนลุยส์นะครับโดยที่เกมรุกก็จะมีการปรับเช่นกันแล้วครับด้วยการเรียกให้จาลูก้าปราสเตียนี่นะครับคืนตัวจริงนะฮะเดินเกมรุกกับออกกุลคอกชูนะครับแล้วก็ตัวเก่าอย่างอังเคลดิมาเรียนะครับโดยที่กองหน้าตัวเป้าจะฝากความหวังในการผลิตสกอร์เอาไว้ที่วานเจลิสพาฟลีดิสนั่นเองนะครับ คู่นี้นะครับก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะฮะที่ไม่เคยเผชิญหน้ากันมาก่อนเลยนะครับในการดวลกันก่อนหน้านี้นะครับ ก็ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับเบนฟิก้าเนี่ยนะฮะเกรดบอลแล้วก็ผู้เล่นเนี่ยเหนือกว่าพอสมควรเลยนะครับแต่ทรงเกมในบ้านอาจต้องทรงเกมนอกบ้านเนี่ยนะครับยังไม่น่าไว้วางใจแหละครับโดยเฉพาะช่วงหลังเนี่ยนะฮะพวกเขา สะกดคำว่าชนะกับเกมเยือนไม่เป็นมาแล้วสี่นัดติดต่อกันนะครับอันนี้คือนับรวมย้อนกลับไปถึงเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับด้านเซเวนาเป็นอีกทีมที่ขึ้นชื่อเรื่องของเกมในรังอยู่แล้วนะครับได้กำลังใจแฟนบอลในบ้านหนุนหลังบรรยากาศการเชียร์ที่ดุดันนะครับเชื่อว่าจะไม่แพ้ให้กับเบนฟิก้าเป็นอย่างน้อยแล้วครับเผลอๆเนี่ยอาจจะถึงขั้นพลิกชนะได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้เชียร์ไปที่เซเวนาสเวดด้าครับกับเรทที่เป็นรองอยู่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ คู่ต่อมานะครับเป็นการเจอกันระหว่างอตาลันตากับอาร์เซนอลอีกคู่หนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกนั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับอตาลันตาเอาชนะฟิออเรนติน่ามาแบบสุดมันเลยนะครับโดยสกอร์สามประตูต่อสองนะครับเป็นการชนะมาอันนี้เป็นการชนะนัดที่สองของฤดูกาลนี้นะครับผ่านสี่นัดนะครับเก็บมาหกคะแนนฮะปัจจุบันรั้งอันดับเก้าของตารางเกาโชเซเรียอาอิตาลีนะครับ ขณะที่อาร์เซนอลนะครับเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์มาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้นะครับก็สี่เกมซีซั่นนี้ยังไม่แพ้ใครนะครับเก็บมาทั้งหมดสิบคะแนนนะครับจาก อ่าสี่เกมนะฮะตอนนี้รั้งเป็นรองจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่อตาลันตาของจานปีเอโรกาสเปรินีกันก่อนนะครับก็ยังคงไม่มีราฟาเอลโตลอยนะครับเบนกอตฟีจอโจสกาวินีแล้วก็จานลูก้าสกามาก้าที่มีอาการบาดเจ็บทั้งหมดนะครับ อย่างไรก็ตามครับทีมมีลุ้นได้ตัวเซอาดโคลาซินัชนะครับเบรัตจิมซิตินะหายเจ็บกลับมาช่วยทีมได้ในเกมนี้นะครับ การจัดทัพนะครับอตาลันตายึดระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโดยจะมีมาโกคาเนเซคีรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับแนวรับประกอบไปด้วยเบลัตจิมซิตินะครับอีซักเฮียนแล้วก็เซอัตโคลาซินัสนั่นเองนะครับ ส่วนแดนกลางครับก็จะให้มาริโอปาซาลิชนะครับคุมเกมกับเอเดซอนนะครับโดยที่จะมีราอูเบลลาโนวานะครับเล่นริมอ่าเล่นริมเส้นเป็นวิงแบ็กสองข้างกับมาเตโอรุเจรี่นะครับ ส่วนแนวรุกนะฮะก็จะส่งให้อเดโมล่าลุกมันนะครับ ขับเคลื่อนเกมกับชาลส์เดอคาเทอราเลอร์นะครับโดยที่กองหน้าตัวเป้าจะใช้เป็นมาเตโอเรเตกีนะครับเจ้าของผลงานสี่ประตูล่าตะข่ายนะครับ ด้านมิเกลเตต้าครับวันนี้มีข่าวดีที่ได้ตัวเรแคนไรส์นะครับมิดฟิลด์คนสำคัญเนี่ยนะฮะพ้นโทษแบนในเกมลีกกลับมาเสริมทัพในแดนกลางได้แล้วนะครับแต่ยังคงจะไม่มีมาติโนเรกาดนะครับมิเกลเมริโนคีแรนเทียนี่นะครับอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกแล้วก็ทาเคโรโทมิยาสึที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ อย่างไรก็ตามครับริคาโดคาราฟิโอลี่นะฮะมีภาพกลับมาซ้อมได้แล้วนะครับก็พร้อมที่จะเป็นทางเลือกในเกมรับเช่นกันนะครับ อาร์เซนอลนะครับมาในระบบ สี่ สาม สาม นะฮะดาวิดรายาเป็นผู้รักษาประตูครับแนวรับประกอบไปด้วยเบนไวท์วิลเลียมซาริบากาเบรียลมากาเยสแล้วก็ยูเลียนทิมเบอร์นะครับแดนกลางครับได้กระไดคาไลส์กลับมาประสานงานกับจอร์จินโยกับโทมัสปาเตนะครับส่วนแนวรุกบูคาโยซาก้าเนี่ยนะฮะที่เจ็บจากเกมก่อนก็มีภาพกลับมาซ้อมแล้วเช่นกันนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรในการเป็นตัวจริงในเกมรุกกับกาเบรียลเชซุสแล้วก็ ราฮิมเซอร์ลิงจอมเก่านั่นเองนะครับโดยที่บูคาโยซาก้าจะเป็นตัวความหวังสูงสุดนะฮะหลังจากที่ทำไปแล้วหนึ่งประตูกับอีกสี่แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้นะครับคู่นี้นะครับก็ไม่เคยดวลกันมาก่อนเช่นกันนะครับก็ฟันธงกันไปเลยนะครับอตาลันต้านะครับเก็บชัยชนะเรียกความมั่นใจกลับมาได้ในเกมที่แล้วนะครับและเวลาที่เล่นในบ้านนี่คือสู้ตายเลยนะครับอาร์เซนอลยามออกนอกบ้านนี่ก็ยังไม่ได้ชัวร์อะไรมากมายนักนะครับและมองว่าถ้ามาเจอบอล physical ของทางฝั่งอตาลันต้าแล้วเนี่ยนะครับรวมกับเรื่องของกำลังใจแฟนบอลในบ้านนะครับดูแล้วอตาลันต้าจะไม่แพ้ให้กับอาร์เซนอลนะครับสำหรับเกมนี้คู่นี้ให้ลองไปที่อตาลันต้ากับเรทที่เป็นรองอยู่ ศูนย์จุดห้า นะครับ คู่ต่อมานะครับเป็นการเจอกันระหว่างแอตเลติโกมาดริดกับแอร์เบไลป์ซิกนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับทีมตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับก็เอาชนะบาเลนเซียมาแบบถล่มทลายสามประตูต่อศูนย์เลยนะครับเป็นการชนะนัดที่สามในรอบสี่เกมหลังนะครับแล้วก็ฤดูกาลนี้ยังคงไม่แพ้ใครนะครับสิบเอ็ดคะแนนจาก สี่นัดนะครับก็รั้งเป็นรองจ่าฝูงของตารางลาลีกาสเปนนะครับ ขณะที่แอร์เบไลป์ซิกนะครับเกมล่าสุดนี่เสมอกับอูนิโอนเบอร์ลินมาแบบไม่มีประตูนะครับก็เป็นเกมที่น่าผิดหวังเลยทีเดียวนะฮะสามเกมซีซั่นนี้ก็ยังไม่แพ้ใครเช่นกันครับเก็บมาเจ็ดคะแนนนะฮะรั้งอันดับสามของตารางบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับดิเอโก้ซิเมโอเน่นะฮะยังมีปัญหาตัวเจ็บก็คือปาโบบาริออสแล้วก็โตมาเลอมานะฮะที่เจ็บกล้ามเนื้อทั้งคู่นะครับก็คาดว่าทางทีมตราหมีเนี่ยจะยึดทีมชุดคล้ายๆวันที่ถล่มบาเลนเซียนะครับด้วยการใช้ระบบ สาม ห้า สอง นะครับมียานโอบักเป็นผู้รักษาประตูครับแนวรับมีโรแบงเลอนอมังนะฮะโฮเซ่มาเรียคิเมเนสครับเซซ่าอัสปิโกต้านะครับส่วนแดนกลางครับก็จะส่งให้โรดิโกเดอปอนะฮะโกเก้ซามูเอลลีโนคุมเกมด้วยกันนะครับโดยที่ริมเส้นวิงแบ็กสองฝั่งเนี่ยก็จะเป็นมาโกสยอเรนเต้กับทางด้านของโรดิโกลิเกลเม่นั่นเองนะครับ ส่วนเกมรุกนะครับก็น่าจะมีการปรับทัพจากเกมก่อนนะฮะโดยจะเรียกให้ฮูเลียนอวาเลสนะครับลงเล่นแทนที่ของอเล็กซานเดอร์ซอลอตที่ใช้โอกาสค่อนข้างเปลืองในเกมก่อนนะครับประสานงานกันกับความหวังสูงสุดนะฮะนั่นก็คืออองตวนกริสมันนะครับเจ้าของผลงานสามประตูกับอีกสองแอสซิสต์ในลาลิก้าสเปนฤดูกาลนี้นะครับ ด้านไลป์ซิกนะครับของมาโกโรเซอร์นะครับวันนี้เนี่ยจะหมดสิทธิ์ใช้งานอัสซันอูเอดราโอโกนะครับแล้วก็ชาเวอร์สลาเกอร์สองคนที่บาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้นะครับแต่วันนี้เนี่ยมีข่าวดีนะฮะที่วิลลี่ออบันนะครับปากันหลังกัปตันทีมนะครับพ้นโทษแบนสองนัดจากเกมลีกเนี่ยนะครับกลับมาเล่นในเกมยุโรปได้แล้วนะครับ ก็ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับมีเปเตอร์โกลาซี่นะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับเนี่ยก็จะเรียกให้ลูคัสโคสเตอร์มันนะครับมาเป็นตัวจริงในเกมนี้นะฮะเช่นเดียวกันกับวิลลี่ออบานที่พ้นโทษแบนนะครับอีกคนนึงนะครับใน ตำแหน่งสามเซนเตอร์นี่ก็จะเป็นกาซิโยลุกบานะครับ แดนกลางครับส่งให้อามาดูไอดาร่านะครับคุมเกมกับเควินคัมเพิลนะฮะวิงแบ็กสองข้างใช้เป็นเบนยามินเฮนริดนะครับแล้วก็ดาวิดรามส่วนตัวรุกนะครับก็จะเป็นทางด้านของซาฟีซิมอนนะครับเล่นกับเบนยามินเชสโก้นะฮะหัวหอกตัวเป้าก็ส่งให้ลุยส์โซเปนด้านะครับรับหน้าที่ในการพลิสกอร์นะครับอันนี้ก็เป็นตัวความหวังสูงสุดเลยนะครับหลังจากที่ยิงไปแล้วสองประตูในฤดูกาลนี้นะครับ คู่นี้นะครับเคยปะทะกันมาแค่ครั้งเดียวนะครับซึ่งก็เกิดขึ้นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับก็เป็น อาร์ บี ไลป์ซิกที่ชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับแอตมาดริดเนี่ยนะฮะเกมรับเหนียวแน่นจัดๆเลยนะครับตอนนี้เนี่ยพวกเขาไม่เสียประตูมาสี่นัดติดต่อกันแล้วนะครับขณะเดียวกันนะฮะเกมรุกก็มีทีเด็ดพอสมควรเลยนะครับด้านไลป์ซิกเนี่ยเกมรุกอาจจะมีของแต่เกมรับไม่ได้โดดเด่นครับมีข้อบกพร่องอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับก็เลยมองว่ามีโอกาสที่จะโดนทีมตราหมีเนี่ยใช้ความเขี้ยวในการบดชนะไปได้ในที่สุดนะครับคู่นี้เชียร์ไปที่แอตมาดริดครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ คู่ต่อมานะครับก็เป็นคู่ที่น่าจะเล็กที่สุดในค่ำคืนนี้นะครับการเจอกันระหว่างแบรสกับสโตมการ์ดนั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับแบรดแพ้ให้กับเปเชมาหนึ่งประตูต่อสองนะครับเป็นการแพ้นัดที่สามในรอบสี่เกมของฤดูกาลนี้นะครับเท่ากับว่าเก็บมาได้แค่สามคะแนนนะครับปัจจุบันรั้งอันดับสิบสี่ของตารางลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ขณะที่สตวมการ์ดนะครับเกมล่าสุดเอาชนะแคปเฟนแบเกอร์มาแบบขาดลอยเลยนะครับด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้ชนะมาหกเกมติดต่อกันทุกรายการนะครับผลงานในเกมลีกห้านัดสิบสองคะแนนครับรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางบุนเดสลีกาออสเตรียนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่แบรสกันก่อนนะครับเอริกรอยนะครับวันนี้เนี่ยจะหมดสิทธิ์ใช้งานแบตรี่ล็อกโก้นะครับแบ็กซ้ายจอมบุกที่มีอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายนะครับ อีกคนนึงนะครับปีแอลิสโมลูนะฮะก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บเช่นกันครับไม่น่าพร้อมสำหรับเกมนี้เพราะแกขาหักนะครับขณะเดียวกันนะฮะโรแมงแฟบนะครับก็ยังคงเจ็บข้อเท้าครับเล่นในเกมนี้ไม่ได้เช่นกันครับก็น่าจะมีการเปลี่ยนทีมจากนัดที่แพ้ปารีสแซงต์แชร์กแมงอยู่พอสมควรนะครับโดยมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ จะมีมาโกบิโชนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับแผงแนวรับครับประกอบไปด้วยเคนนี่ลาล่านะครับเบรนดันชักดอนเน่นะครับชูเลียงเลอกากดีนาวแล้วก็จอแดนอามาวีนั่นเองนะครับ แดนกลางนะครับส่งให้มาดีกามาร่านะครับเอดิมิลสันเฟรนันเดสแล้วก็อูโกมาเกตินะครับรับหน้าที่ในการคุมเกมนะฮะโดยที่แนวรุกครับส่งให้โรแมงเดอกาสติโยนะครับขึ้นเกมริมเส้นกับอับดาลาซีมานะฮะโดยที่กองหน้าตัวเป้านะครับก็ฝากความหวังในการพลิสกอร์เอาไว้ที่ลูโดวิดอาชอกนะครับ ด้านคริสเตียนเอลเซอร์นะครับนายใหญ่ของซวมการ์ดนะฮะก็ไม่มีปัญหาในการจัดทัพเลยนะครับเพราะว่าก็ขาดแค่ปากันหลังอย่างอเล็กซานเดอร์บอโควิชนะครับที่พักยาวมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ การจัดทัพนะครับก็มาในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับก็จะมีเคลสแคเพนนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูนะครับสี่กองหลังครับประกอบไปด้วยยูซูฟกาซิเบโกวิชนะครับไอมานูเอลไอโวนะครับเกกอรี่วูดลิชนะครับแล้วก็ดิมิทรีลาวาเล่นะครับ สามกองกลางครับประกอบไปด้วยโตมี่ฮอวัตนะครับยาโกเลนสตางโควิดนะครับแล้วก็โอตาคีเตอิสวิลี่นะครับโดยที่กองอาตัวทำเกมนะครับจะเป็น สัมปทานของลอฟโลสโวลาเล็กนะครับกองหน้าใช้มิก้าเบเรตนะครับประสานงานล่าตะข่ายกับวิลเลียมโบวิงนั่นเองนะครับ คู่นี้นะครับไม่เคยปะทะกันมาก่อนเลยนะครับก็ไปที่การฟันธงเลยนะครับบรสเนี่ยนะฮะได้เปรียบเรื่องของการเล่นในบ้านก็จริงครับแต่ฟอร์มไม่ดีแพ้มาสามจากสี่เกมฤดูกาลนี้นะครับด้านสวมการ์ดผลงานดีทีมเวิร์กเยี่ยมครับแม้ต้องออกมาเยือนมองว่าจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับคู่นี้เชียร์ที่สวมการ์ดครับกับเรทที่เป็นรองอยู่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ คู่ต่อมานะครับก็เป็นถือว่าคู่บิ๊กแมตช์เลยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับการเจอกันระหว่างโมนาโกตัวแทนจากฝรั่งเศสนะครับกับบาร์เซโลนาตัวแทนจากลาลิกาสเปนนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับโมนาโกถล่มโอแซมาถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับเป็นการชนะนัดที่สามในรอบสี่เกมแบบที่ยังไม่แพ้ใครครับปัจจุบันนะฮะรั้งอันดับสามของตารางลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ขณะที่บาร์เซโลนานะครับก็ร้อนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับเกมล่าสุดนี้ถล่มจิโรนาไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับเท่ากับว่าชนะมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มจากห้าเกมลีกซีซั่นนี้นะครับเก็บมาทั้งหมดสิบห้าคะแนนนะครับรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางลาลิกาสเปนนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่โมนาโกกันก่อนนะครับภายใต้การคุมทีมของอาร์ดีฮึตเทอร์นะครับ ก็วันนี้นะฮะจะไม่มีลาโดสลาฟมาเยชกี้นะครับที่ยังต้องพักต่อเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บข้อเท้านะครับอีกคนที่เจ็บอยู่ก็คืออีชาดียอปนะครับที่มีปัญหาอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ โมนาโกมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับก็จะมีฟิลิปเคิร์นรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับแนวรับไล่จากขวาไปซ้ายนะฮะก็จะมีวันเดอร์ซอนนะครับประสานงานกับเตโลเคเลอร์โมมิดซาลิซูแล้วก็คัสซุมยัตตารานั่นเองนะครับ แดนกลางนะฮะก็จะส่งให้เดนิสซาคาเรียนะครับมิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับคุมเกมกับลามีนกามาร่านะครับโดยที่เกมรุกครับประกอบไปด้วยมักเนสอาคลีอุชนะครับอเล็กซานเดอร์โกโลวินนะครับแล้วก็ทาคุมิมินามิโนะนะฮะโดยที่หัวหอกนะครับก็จะฝากความหวังในการผลิตสกอร์เอาไว้ที่บริโอเอมโบโลแล้วครับเจ้าของผลงานสองประตูในฤดูกาลนี้นะครับ ด้านฮันซี่ฟลิกนะครับก็บังคับที่จะต้องปรับทัพอย่างน้อยๆหนึ่งตำแหน่งจากนัดที่แล้วนะครับเพราะว่าล่าสุดนี้เสียดานี่โอโมนะครับเพลย์เมเกอร์ที่กำลังฟอร์มดีณนาทีนี้นะครับดันมาเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าอีกนะครับต้องพักถึงสี่หรือว่าหกสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับด้านโรนัลด์ อาราโฮนะฮะปากหลังชาวอุรุกวัยเนี่ยนะครับก็ยัง มีโทษแบนค้างอยู่นะครับและเจ้าตัวก็มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ด้วยครับเล่นไม่ได้แน่นอนครับขณะเดียวกันนะครับอันเดรียสคิดเทนเซนนะครับที่เจ็บเอ็นร้อยหวายนะครับมาร์คเบนาวที่เจ็บเอ็นหัวเข่าแล้วก็เฟมินโลเปสยังคงต้องรักษาตัวต่อไปนะครับด้านเอ่อเฟงกี้เดยองปาโบกาบีนะครับอันซูฟาติพวกนี้กลับมาซ้อมได้แล้วแต่ว่าคงจะเล่นไม่ได้ในเกมนี้อีกเกมหนึ่งนะครับ การจัดทัพครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมาร์คอังเดแทเซเกนเฝ้าเสาตามเดิมครับแนวรับประกอบไปด้วยชูสกุนเด้ครับเปากูอ่าเปากูบาซี่นะครับอินยิโกมาติเนสอเลฮันโดบาลเดนะครับแดนกลางครับใช้เป็นเปดีคู่กับมาร์กาซาโดนะครับส่วนเกมรุกนะครับวันนี้ก็จะส่งให้เฟรานตอเรสนะครับเล่นแทนที่ของดานี่โอโมนะครับประสานงานกันกับราฟินยาแล้วก็ลามินยามาลนะครับโดยที่ความหวังสูงสุดณนาทีนี้ก็ฝากเอาไว้ที่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับเจ้าของผลงาน แปด ประตู สาม แอสซิสต์ในทุกรายการซีซั่นนี้นะครับ คู่นี้นะครับเคยดวลกันมาแค่ครั้งเดียวนะฮะซึ่งเกิดขึ้นในเกมอย่างไม่เป็นทางการด้วยนะครับนั่นก็คือฟุตบอลโจนกัมเปโทฟี่นะครับฟุตบอลประเพณีของบาร์เซโลนานะครับซึ่งเป็นโมนาโกถล่มไปถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับโมนาโกเนี่ยกำลังเล่นได้เหนียวแน่นเลยนะครับเกมรุกมีทีเด็ดแล้วก็ได้เรื่องของกำลังใจในบ้านด้วยนะครับแต่บาร์เซโลนาเนี่ยนะฮะกำลังล้อแรงเหลือเกินครับเมื่อโดนกดดันจากทุกทิศทุกทางแบบนี้นะครับดูแล้วโมนาโกมีโอกาสที่จะต้านคุณภาพเกมรุกของบาร์เซโลนาไม่ไหวนะครับคู่นี้เชียร์ไปที่บาร์เซโลนานะครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ คู่สุดท้ายประจำค่ำคืนนี้นะครับขอพาไปลุ้นกันที่ฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับการเจอกันระหว่างเลกาเนสกับแอตเลติกบิลเบานะครับ เลกาเนสครับเกมล่าสุดแพ้กับเรอัลเบติสมาศูนย์ประตูต่อสองนะครับเป็นการแพ้มาสองเกมติดต่อกันแล้วนะครับยิงไม่ได้มาสามเกมติดเลยครับห้านัดเก็บมาเจ็ดคะแนนครับรั้งอันดับสิบห้าของตารางลาลิก้าสเปนนะครับ ขณะที่แอตเลติกบิลเบาครับเกมล่าสุดชนะลาสพามาสมาสามประตูต่อสองนะครับเป็นการชนะสองจากห้าเกมนะครับ เก็บมาเจ็ดคะแนนนะครับรั้งอันดับสิบของตารางลาลิก้าสเปนนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่เลกาเนสกันก่อนนะครับบอคาคิเมเนสครับวันนี้จะไม่มีอีวาน เนอูนะฮะที่มีปัญหาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อจากเกมล่าสุดนะครับนอกจากนี้ยังต้องรอทดสอบความฟิตของนาอิมกาเซียที่เดี้ยงด้วยนะครับ การจัดทัพครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะจะมีควรโซเรโนรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับแนวรับส่งให้วาเลนตินโลซิเย่นะครับคุมกับเซโกกอนซาเลสมาติยานาตาสิตแล้วก็คาบีเอนันเดสนะครับ โดยที่แดนกลางครับก็จะส่งให้เซดูวาซิเซ่นะครับคุมเกมกับเรนาโตตาเปียนะครับโดยที่เกมรุก จะมีดานิเอลราบานะครับเดินเกมกับออสการ์โรดิเกสแล้วก็มูนีเอลฮัตดาดีนะครับโดยที่ความหวังสูงสุดในการผลิตสกอร์นะครับก็จะฝากเอาไว้ที่มิเกลเดลาฟอนเต้นั่นเองนะครับ ด้านแอตเลติกบิลเบานะครับของเอเนสโตบาเบเดนะครับก็มีปัญหาพอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอูไนซีมอนนะฮะนายทวารมือหนึ่งที่เจ็บยาวไปแล้วนะครับ เยรายอัลเบรสนะครับเซนเตอร์ตัวหลักก็เจ็บโคนขาหนีบต้องพักหลายสัปดาห์นะครับนอกจากนี้จะไม่สามารถใช้งานมิเกล โคเรกิซ่านะครับมิดฟิลด์อีกคนที่ติดโทษแบนนะครับ บินบาวันนี้ก็อาจจะมีการ rotation อยู่พอสมควรนะครับเพราะกำลังจะเข้าสู่ช่วงโปรแกรมชุกแล้วนะครับโดยที่มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมียูเลนอากิเลซาบาร่านะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับแนวรับประกอบไปด้วยอันโดนีโกโรซาเบลครับดานี่บีเบียนนะฮะไอตอบาราเดสอินดิโกลูเก้นะครับ แล้วก็แดนกลางใช้มิเกลเบสกาครับคุมเกมกับเบนยัตปราโดสนะครับแนวรุกจะมีอัลบโรชาโลนะครับออยอันซานเซตแล้วก็อเล็กซ์เบเรนเกนะครับโดยที่กองหน้าตัวเป้าใช้กอกากูรูเซต้านะครับเจ้าของผลงานสองประตูซีซั่นนี้รับหน้าที่ในการผลิตสกอร์นั่นเองนะครับ คู่นี้นะครับเคยดวลกันมาทั้งหมดแปดครั้งด้วยกันนะครับโดยเป็นเลกาเนสที่ชนะไปได้สองครั้งเสมอสามนะครับแล้วก็บินเบาชนะไปได้สามครั้งนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับเลกาเนสเนี่ยนะฮะในบ้านยังนับว่าเล่นได้เหนียวแน่นนะครับสี่เกมหลังนี้แพ้แค่นัดเดียวนะครับขณะที่บินเบาเนี่ยนะฮะต้องพะวงกับเกมยุโรปด้วยแบบนี้นะครับดูแล้วมีโอกาสที่จะไม่ชนะนะครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่เลกาเนสกับเรทที่เป็นรองอยู่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ สรุปทีเด็ดเซียนหมีประจำวันนี้นะครับก็มองกันไปที่เลเวอร์คูเซ่นนะครับเซอร์เวนาโซเอสดานะฮะอตาลันตาแอตเลติโกมาดริดสโตมการ์ดบาร์เซโลนาแล้วก็เลกาเนสนะครับก่อนจะจากกันไปวันนี้นะครับประชาสัมพันธ์กันอีกครั้งนะครับว่าเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบกลุ่มของเรานะครับก็สามารถเข้ามาร่วมกันได้นะครับกับ แอท เซียนหมีเก้าแปดนะครับหรือว่าตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะฮะมีของดีมานำเสนอกันแบบเพียบๆครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเรามีแจกเสื้อบอลลิขสิทธิ์แท้นะครับประจำฤดูกาลใหม่นี้นะครับสนุกสนานแน่นอนครับคลิกกันเข้ามาเยอะๆนะครับ